โอเคเลย โนบิตะก็ได้ไปซื้อของมาจากเซเว่นอีกแล้ว นะครับ ไปซื้ออะไรมารู้ไหมนี่เลยนะครับ เพลงมา 1 2 3ก็คือ หูฟัง True Wireless โดราเอมอนของอาซากินะครับ รหัสรุ่นของเขาก็คือ AKS DME 8300 นะครับ ราคา 399 บาท ราคาเต็ม 890 ซื้อเซเว่น แถวบ้านนะครับ พอดีว่า หูฟังตัวนี้ Galaxy Buds Pro ตัวนี้นะครับ มันเชื่อมต่อกับ Note 4 ไม่ได้นะครับ มันใช้ได้แต่ Galaxy S20 Plus เนาะ พอดีใช้ Galaxy Note 4 อยู่นะครับ ลองเชื่อมต่อแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยต้องไปซื้อเจ้านี่แทนนะครับ เดิมทีโนบิตะก็เสียบหูฟังดูโดราเอมอนตอนนอนอยู่แล้ว นะครับ แต่พอดีมันเจ็บหู <laughs> หูฟัง Samsung J7 ของคุณแม่ที่ให้มามันเจ็บหูอะดิ ก็เลยไปซื้อของ อาซากิมาใช้นะครับ
ปื้ม เลยหยิบผ้าเช็ดตัวมาโยนให้ยาย
ถ้าพวกเราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะครับ แกะเลยนะ ก่อนที่จะไปแกะนะ ก่อนอื่นต้องชี้แจงเหตุผลที่ต้องซื้อก่อนนะครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะนี่ไง เพราะนี่ไง
สองใบไงโอ้จริงด้วย
เพราะนี่ไงครับ
แข่งกันไม่ล่ะว่าระหว่างสอง
เพราะโนบิตะ
ใบไหนจะตก
ดูโดราเอมอนเป็นชีวิตจิตใจประจำนะครับ
เอาสิเอาสิ
จำเป็นก็เลยต้องซื้อหูฟังไว้นะครับ นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวโนบิตะจะออกไป วิ่งออกกำลังกายละนะ เวลามันจะเลทไปหน่อยเดี๋ยวเรามาดู ไม่มีคัตเตอร์นะครับ ใช้นี่แหละปลายกรรไกรตัดเล็บ อยากชมรีวิวรถอีซูซุก็ต้องรอสักพักใหญ่ๆนู่นแหละครับถึงจะได้ทำ <laughs> เดือนไหนไม่รู้ สถานการณ์ทางบ้านมันยังไม่ดีนะครับ ตอนนี้ หมดแล้วหมดเลยนะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโนบิตะก็ไม่รู้ว่าเขายังจะเอามาขายอีกไหม เห็นอยู่ในชั้นแค่อันเดียวเลย สอยเลย <laughs> อุ้ยแกะไม่ออก เดี๋ยวนะครับ เอาปากกาแทงเลย นะครับ ราคานี้ ไม่ซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อแบบอันเดียวพอไม่ต้องซื้อเพิ่ม อันเดียวก็ผมถืดแล้ว <laughs> จะไปซื้อทำไมอันหลักพัน อันนี้ก็พอละ เพราะว่าใช้แค่ดูโดเรมอนเฉยๆนะครับ มาดูกัน ในกล่องมีอะไรบ้างครับ พี่โนบิตะใจดีอยู่แล้ว
อีหยังจานอะไรเปิด
มาดูนะครับ มาดูกัน ว่าในกล่องเขามีอะไรบ้าง เขารับประกัน1ปีนะครับ ต้องบอกก่อนของอาซากินะ นี่เปิดออกมาก็จะมีตัวนี้ให้นะครับ มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานฉบับย่อ นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยด้านหลังนะครับ มันเป็นหูฟังลิขสิทธิ์แท้จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็มีสาย Lightning มาให้นะครับ แปวไม่ได้ใช้ iPhone ไม่อะไร <laughs> นะครับ เผื่อในอนาคตซื้อ iPhone ก็ เอามาใช้ชาร์จ iPhone ได้นะครับ สาย Lightning นะครับ คล้ายๆ AirPods เลยนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นตัวหูฟังอย่างนี้นะครับ ใส่ในเคสโดเรมอน นี่หน้าตาเขา เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เอาออกมาครับ เหมือน AirPods เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกันดีกว่า ต้องลองชาร์จดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเชื่อมต่อได้ไหม เพราะว่าโนบิตะคุงก็เพิ่งเอาออกมาจากแพ็กเกจนะครับ ต้องชาร์จก่อนแหละ ไม่ต้องไปแกะเคสอะไรออกเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะสูญเสียความเป็นโดเรมอน <laughs> เนี่ย Galaxy Buds Pro ก็ติดตา โลโก้ ไม่ใช่นะครับ ติดสติกเกอร์โดเรมอนเหมือนกัน เดี๋ยวเอามาดูกันนะครับ เสียบชาร์จแบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเนาะ แล้วก็ลองเชื่อมต่อกับเจ้า Galaxy Note 4 ดูนะครับ แล้วก็มาลองฟังคุณภาพเสียงของเขา ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ไม่ได้ใช้ iPhone นะ มันเป็นสายแบบนี้อยู่แล้วครับ ก็เสียบ ปึ๊บ ทีนี้ก็มาลองเชื่อมต่อกับ Note 4 เราดู นะครับ เปิดบลูทูธใน Note 4 นะครับ เปิดบลูทูธ ค้นหาเลยนะครับ ก็เปิดกล่องออกมานะครับ เหมือนกับเชื่อมต่อหูฟังธรรมดาเนี่ยนะครับ เรานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ค้นหาดูนะครับ ตอนนี้ ถ้ามันยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวอ่านคู่มือก่อน มันจะขึ้น Asaki Earphone นะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลย นะครับ Buds Pro มันใช้กับ Note 4 ไม่ได้นะครับโนบิตะก็เลยต้องไปซื้อตัวนี้มา 300 กว่าบาทต่อได้ไหมน้อ มันต้อง อย่างนี้เนาะเดี๋ยวลองดูก่อนสักพักนะครับ โอเคนะครับ โนบิตะคุงก็ไปวิ่งเพิ่งจะกลับมาสักประมาณทุ่มหนึ่ง กว่าจะกินข้าวเสร็จก็2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็รู้วิธีแล้วนะครับว่าทำไม หูฟังบลูทูธโดราเอมอนซื้อมาแล้วมันต่อกับ Galaxy Note 4 เครื่องนี้ไม่ได้นะครับ ในที่สุดก็หาทางออกได้แล้วนะครับ ก็ต้องไปแกะสติกเกอร์ที่มันอยู่ตรงหน้าสัมผัสหรือ contact นะครับ ตรงบริเวณขั้วชาร์จนะครับ ถ้าไม่แกะมันก็จะ เชื่อมต่อกันไม่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองเชื่อมต่อมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ว่าจะดูโดราเอมอนกลางดึกนี่แหละนะครับ ขึ้นแล้วนะครับอาซากิ earphone เชื่อมต่อ ได้แล้วนะครับ โอเค ก็จะได้ดูโดราเอมอนสักที <laughs> นะครับก็จะต่อได้ใช้เวลานาน โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ